อานิสงส์การสวดบทมหาเมตตาใหญ่มี 11 ประการกล่าวคือ 1. หลับเป็นสุข 2. ตื่นเป็นสุข 3. นอนไม่ฝันร้าย 4. เป็นที่รักของมนุษย์ 5. ไม่เบียดเบียน 6. เทวดารักษา 7. แคล้วคลาดปลอดภัย 8. เกิดในพรหมโลก 9. ผิวพรรณผ่องใส 10. ไม่หลงตาย และ 11. จิตสงบเร็ว และการสวดเมตตาใหญ่ให้เกิดอานิสงส์ 11 ประการ และให้เกิดปาฏิหาริย์บันดาลให้พ้นเวรกรรมนั้นขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ 5 ประการ 9 คือ ผู้สวดมนต์ต้องมีศรัทธา ผู้สวดต้องมีวิริยะความเพียร ผู้สวดต้องมีสติ ผู้สวดต้องมีสมาธิ และที่สำคัญคือ ผู้สวดต้องมีปัญญา คือมองให้เห็นชัดว่าการสวดมหาเมตตาใหญ่นี้มีประโยชน์อย่างไร และสามารถตัดเวรตัดกรรมได้อย่างไร ไม่สวดมนต์ด้วยความสงสัย หรือเชื่ออย่างงมงาย ปราศจากเหตุผล